สวัสดีนะคะ เพื่อนๆของนานา อ้าวฮานอยของเราสูตรใหม่มาแล้วนะคะ อันนี้เอาเลขวิ่งไปก่อนเนาะ เลขวิ่งของเรานะคะ อันนี้ก็สถิติก็เข้าน่าจะเข้ามาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แต่นานาขี้เกียจเข้าไปจดเนาะว่าวันไหนมันออกอะไรมั่ง ก็เอาแค่ 3-4 วันย้อนหลังแล้วกันนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเอาแค่แนวทางให้เราพอรู้นะคะ อันนี้จะเป็นฮานอยธรรมดานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงฮานอยVIP ให้นะคะ ว่าวิธีการคิดจะทำยังไงนะคะ โอเคค่ะ วิธีการคิดก็จะมีอยู่ว่า ใครไม่ทันดูย้อนหลังเนี่ยนะคะ <laughs> ง่วงกันหรือยังเอ่ย ตอนนี้ก็ ปาไปเที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ กว่าจะลงให้เสร็จเนาะ ก็ใจเย็นๆและกันใจร่มๆ วันนี้เข้าไปแล้วนะคะ ทั้งฮานอย V ฮานอยธรรมดานะคะ แต่ลงให้ไม่ทันเนาะ น่าเสียดาย แต่เอาวันนี้เข้าไม่เข้าก็จะลงให้แล้วกันนะคะ ใครที่ติดตามก็เอาไว้เป็นแนวทางได้เนาะ เล่นไม่เล่นไม่เป็นไรนะคะ อันนั้นเราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่ารู้ว่าต่างคนต่างมีแนวทางกันเยอะเนาะ สูตรนี้เรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ดึกแล้วเราจะได้พักผ่อนกัน พรุ่งนี้ทำงานแต่เช้านะ อันนี้วันที่ 22 23 24 25 มาถึงวันนี้นะคะ วันนี้ออก 296 43 นะคะ สูตรของเราก็จะมีอยู่ว่าง่ายๆค่ะ อันนี้ ให้วิ่งตัวเดียวโดดๆเลยนะคะ ไม่มีบวกแต้มนะคะ มันไม่เหมือน VIP เนาะ VIP ยังจะมีบวก 2-3 แต้มนะคะ อันนั้นก็จะเป็นเลขดิ้นได้เนาะ อันนี้เอาตายตัวไปเลย สูตรก็มีอยู่ว่า เอา 3 ตัวบนบวก 2 ตัวล่าง ไม่ใช่ว่าเอา 024 บวก 60 อย่างนี้นะคะ ก็จะบวกกันทีละตัวนะคะ0บวก2เท่ากับ2ใช่ไหมคะ2บวก4เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ12 12 วันต่อมาวิ่งไปเลยค่ะ2 2บน2ล่าง นะคะ ตายแล้วเลข2นานา หมึกมันไม่ค่อยติด <laughs> ดูให้เป็นเลข2แล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะ1บวก2เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ15 15บวก6เท่ากับ21บวกถูกไหมคะ ไม่ถูกทักท้วงได้นะคะ เพราะว่าดึกแล้วมึนแล้วเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่ามึนหรือว่าเมา แต่ก็ไม่ได้กินอะไรนะคะ คือเมาเลขค่ะ อ้าว ต่อไปนะคะ7บวก5เท่ากับ12 12บวก8เท่ากับ20 20บวก1เท่ากับ21 21บวก2เท่ากับ23นะคะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นานาเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้นานาต่อไปนะ เราต้องขยับไปทีละขั้นนะคะ เอาเลขวิ่งไปก่อนแล้วค่อยขยับไปทีละ2ทีละ3เนาะ เรามันแค่มือ สมัครเล่นไม่ใช่ฉมังนะคะ ยังไม่เป็นถึงขั้นอาจารย์ เรามีเวลาเราก็ทำไม่มีเวลาเราก็พักนะคะ แค่นั้นนะคะ เพราะว่าเป็นงานอดิเรกของเราเนาะ ใครที่ถามกลุ่มเข้ามาเยอะมาก คือไม่มีกลุ่มนะคะ คือว่างเมื่อไหร่ก็ทำ ไม่ว่างเราก็พักแค่นั้นละค่ะ ทำงานประจำก็เหนื่อยแล้วนะคะ อันนี้เรามีสูตรดีๆ แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆ แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ เผื่อจะได้เป็นแนวทางเนาะ ต่อไปค่ะ วันนี้เข้าไหมคะ3เข้านะคะ ลืมทบทวนนะคะ อันนี้2เข้าไหม2เข้านะคะ เข้าบน ต่อมา1เข้าไหม1เข้าล่างนะคะ ต่อมา3เข้าไหม3เข้าล่างนะคะ อ้าว อันนี้จะเป็นของพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีอยู่ว่า2บวก9เท่ากับ11ใช่ไหมคะ11บวก6เท่ากับ17 17บวก4เท่ากับ21 21บวก3เท่ากับ24พรุ่งนี้มา4นะคะ4มานะคะ ใครเห็น4ที่ไหนเน้นๆนะคะ หรือใครจะรูดไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นบนกับล่างนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมาบนหรือมาล่าง อันนี้มันมาบนนะคะ อันนี้มาบนนะคะ ส่วนอันนี้มาล่าง อันนี้มาล่าง อาจจะสลับกันไปเนาะ เพราะว่าเลขมันเป็นดิ้นได้นะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะมาอย่างไงเนาะ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้นานาด้วยนะคะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้วันที่ 26 เราก็นี่ค่ะ รอผลนะคะ ก็นานาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะ ว่ามันจะมาแบบไหนดี โอเค เอาเป็นว่าอันนี้นอยธรรมดาขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ก็ติดตามต่อเลยค่ะ นอย VIP นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ